อุ๊ย เบสท์ รักษ์วนีย์โพสต์ภาพคู่น้องชาย พร้อมแคปชั่น ใครมีแฟนก่อนแพ้ ก่อนปล่อยคลิปบอกแพ้วันนี้เลย ยกให้เป็นสาวสวยสาย strong ประจำปี 2566 อีกหนึ่งคนสำหรับเบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์เพราะในปี 66 เธอเจอมรสุมชีวิต หลากหลายเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวหรือความรัก แต่ล่าสุดสาวเบสควงน้องชายอย่างโบ๊ทคำสิงห์ไปเที่ยวพักผ่อนรับลมหนาวไกลถึงเกาหลี อีกทั้งเจ้าตัวยังไม่ลืมที่จะอวยพรปีใหม่ ให้แฟนๆว่า Happy New Year นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเบส ขอให้ทุกคนมีความสุข สมหวังทุกเรื่อง ปีนี้ยิ้มให้กันเยอะๆนะคะ หนูก็จะสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนตลอดไป และขอให้เรื่องดีๆ เข้ามาหาหนูและทุกๆคน แถมสาวเบสยังได้โพสต์ภาพคู่น้องชาย พร้อมแคปชั่นว่า ปีนี้ใครมีแฟนก่อน แพ้ พร้อมแท็กไปที่ IG ของโบ๊ท ต่อมาใน TikTok ของเบส ได้มีการโพสต์คลิปที่ถ่ายคู่น้องชาย งานนี้ทำเอาฮือฮาเพราะเป็นคำโยงมาจากแคปชั่นในอินสตาแกรมโดยด้านโบ๊ทบอกเบสว่าระวังแพ้นะ ที่บอกว่าใครมีแฟนก่อนแพ้ ด้านสาวเบสก็ได้พูดว่างั้นแพ้วันนี้เลย จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ